สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้พามาชมสวนนะคะ นี่จะเป็น ผักเคลใบหยิกกำลังโต เนี่ยเนี่ย ปลูกไว้กินเอง ถ้าใครจะซื้อก็ จะขายนะคะ หลักๆคือจะปลูกกินเองผักเนาะ เราเอาสุขภาพไว้ก่อน จะโตแค่ไหนไม่รู้เลย เพราะว่าเพิ่งเพิ่งปลูกครั้งแรกเลย ผักเคลใบหยิกเนี่ย เห็นเขาว่ามีประโยชน์เราก็อยากจะกิน ถ้าจะซื้อก็ กิโลละสี่ร้อยห้าสิบบาท ซื้อหน้าสวนกิโลละสี่ร้อยห้าสิบ ก็โอ้ ปลูกเองดีกว่าถ้างั้น นี่ก็รุ่นนี้ยังกินไม่หมดทีนะคะ ทุกคน เนี่ย ใกล้หมดแล้วเหลือ เหลือแค่นี้ เนี่ยก็จะเหลือแค่นี้ ก็พยายามกินละเอ่อ เนี่ยเอาออกพยายามจะ จับทำให้กล่องว่าง พอจะลงรอบต่อไปอยู่ อันนี้ก็เป็น เนี่ยนี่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  อุ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ ฝนตกใส่เมื่อคืน ช้ำเลยเหรอ ตกหนัก อือหือ ดูดู เดี๋ยวเดี๋ยวดึงใบเขาขึ้นมาก่อน เนี่ยตื่นเช้ามาต้องคอยเช็คเขาแบบนี้เลย เหมือนเด็กอ่อนเลย ต้องตักน้ำออกน้ำเยอะไปฝนตกใส่เมื่อคืน เดี๋ยวพามาดูด้านนี้แล้วกัน นี่กวางตุ้งก็โตแล้ว เดี๋ยวก็จะผัดกวางตุ้งกินนะคะวันนี้ โอ้ยสวยจริงๆ มีความสุขได้เดินชมผักตัวเอง นี่ก็ เก็บ เก็บไปกิน เก็บไปใส่ ใส่กล่อง กล่องข้าวตอนเช้านี่ก็พยายามโละละ พยายามโละให้ ว่างเร็วๆ เดี๋ยวก็จะเอารุ่น รุ่น เนี่ย กำลังเพาะนี่มาลงต่อ นี่ลงไว้อีกก็กำลังแตกใบ เมื่อเช้าก็เพิ่งซื้อมาอีกละ เดี๋ยวขยายไปเรื่อย ขยายให้เยอะๆ นี่ได้กินแล้วนะคะ ใบใหญ่ๆ เอาปุ๋ยคอกใส่ให้เขาเนี่ย ใบชะพู สงสัยต้องใส่ปุ๋ยให้เขาอีกแล้วนี่ ผักขะแยง หรือว่าต้องพรวนดิน อ๋อ พรวนดิน เพราะดินเขาเริ่มแน่น แน่นแล้วเขาก็จะไม่ค่อยงาม ต้องพรวนดินให้เขา เดี๋ยวตอนเย็นก่อน รีบมาดูถั่วฝักยาว ได้กินแล้วนะคะทุกคน ถั่วฝักยาวเดี๋ยวจะเก็บไปตำแล้ว ได้กินแล้วรอบนี้ นู่นอยู่ข้างใน เดี๋ยวได้ตำถั่วกิน คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกับแม่รัตน์ใหม่ สวัสดีจ้า